อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชอาร์เซนอล สะกิดผอ.กีฬา เอดู กาสปา ห้ามพลาดในการแย่งกองกลางดีแคนไรซ์กัปตันทีมเวสต์แฮม เพราะคือตำแหน่งที่จะขาดแคลนหากไร้กำลังเสริม โมฮัมเหม็ด เอลเนนี่กับรีซ เนลสัน คือสองกองกลางที่จะหมดสัญญาในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ส่วนแซมบี้โลคองกาก็ดูไร้ความสุขในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม อาร์เซนอลจึงมองหาผู้เล่นในตำแหน่งดังกล่าว ซึ่งสถานการณ์ของไรซ์เวลานี้เข้าข่ายย้ายออก เมื่อขุนค้อนอยู่โซนท้ายตาราง มี สิบเจ็ด แต้มเท่ากับโซนตกชั้น แถมสัญญาของดีแคนไรซ์ก็เหลือเพียงมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ โดยไม่คิดที่จะต่อเพิ่ม ทุกอย่างบีบให้เวสต์แฮมต้องยอมขายกองกลางวัย ยี่สิบสาม ปี เพราะทราบดีว่ามีความสนใจจากเชลซี แมนยู หรือแม้กระทั่งลิเวอร์พูล สนนราคาประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ เจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตกองหลังลิเวอร์พูลมองว่าอาร์เซนอลยังอยู่ในเส้นทางที่ดีกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ อาร์เซนอลทำได้แค่เสมอกับนิวคาสเซิล ศูนย์ศูนย์ ในนัดล่าสุด ทำให้ทางแมนซิตี้ที่ชนะเชลซีบีบช่องว่างลงเหลือ ห้า คะแนน แต่คาร์ราเกอร์แนะนำทีมของมิเกล เตต้าว่ายังไม่ต้องตื่นตระหนก เพราะยังอยู่ในเส้นทางที่ดีกับการลุ้นแชมป์ ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่จะยกให้ซิตี้เป็นตัวเต็ง แต่การดูอาร์เซนอลเมื่อคืนกับเกมนิวคาสเซิล ผมคิดพวกเขาต้องผ่อนคลายกันสักหน่อย ฤดูกาลยังอีกยาวไกล และคุณพูดถึงแมนซิตี้ที่สามารถชนะติดต่อกัน นั่นคือสิ่งที่อาร์เซนอลทำในช่วง สองสาม เดือนก่อนฟุตบอลโลก ผมคิดว่าอาร์เซนอลจะทำคะแนนตกหล่นอีกสัก สาม เกม ซึ่ง สอง เกมน่าจะเป็นการพบกับแมนซิตี้ ถ้าอาร์เซนอลต้องการคว้าแชมป์ พวกเขาต้องทิ้งซิตี้ สี่ แต้ม ผมคาดเอาไว้อย่างนั้น ผมคิดว่านั่นจะทำให้พวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆ แต่ผมคิดว่าอาร์เซนอลทำได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขาไม่ต้องกังวลว่าจะทำแต้มหล่น นั่นจะเกิดขึ้น สาม เกมหลังในบ้านของแมนซิตี้ ผมคิดว่าพวกเขาเสมอเอเวอร์ตัน แพ้เบรนท์ฟอร์ด และยิงประตูในนาทีสุดท้ายในการเอาชนะฟูแล่ม คุณสามารถทำแต้มหล่นในบ้าน และอาร์เซนอลก็เสียแต้มเมื่อพบกับทีมที่มีแนวรับแกร่งที่สุดในลีก พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องตื่นตระหนก ทำเอาแฟนๆทีมอาร์เซนอลถึงกับออกอาการเหงื่อตกไปตามๆกัน หลังได้เห็นผู้อำนวยการของชัคตาร์โดเนตถ่ายภาพร่วมกับอดีตดาวเตะเดอะกันเนอร์สองราย แฟนบอลอาร์เซนอลมีอันต้องเหงื่อตกหลังเห็นดาริยอเซอร์นาผู้อำนวยการของชัคตาร์โดเนต ถ่ายภาพร่วมกับอดีตดาวเตะเดอะกันเนอร์อย่างวิลเลียนและเอดูอาร์โดซิลวาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เซอร์นาอยู่ในกรุงลอนดอนท่ามกลางข่าวลือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสำหรับตัวของมิคาโรมูริกปีกชาวยูเครนที่ทั้งอาร์เซนอลและเชลซีกำลังตามจีบอยู่ในเดือนนี้ อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอสำหรับแข้งวัย ยี่สิบสอง รายนี้ไปแล้วสองครั้งอย่างไรก็ตามเชลซีก็กำลังรออยู่เช่นกัน และพร้อมจะฉกฉวยโอกาสในการคว้าตัวแข้งทีมชาติยูเครนที่กลายเป็นเป้าหมายสูงสุดของอาร์เตต้ามาร่วมทัพ คาดว่าเซอร์น่าจะพูดคุยกับทั้งสองสโมสรในสัปดาห์นี้เนื่องจากกำลังหาวิธีแก้ปัญหาระหว่างสามฝ่าย แต่การได้เห็นผู้บริหารของชัคตาร์อยู่กับสองอดีตผู้เล่นอาร์เซนอล ทำให้แฟนๆบางส่วนกังวล ภาพทั้งสามที่ดูเหมือนจะออกไปทานอาหารเย็นเริ่มเผยแพร่ทางออนไลน์ ในวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา ทำเอาแฟนๆอาร์เซนอลบางส่วนบนโซเชียลมีเดียเชื่อว่าทั้งคู่จะกลายเป็นผลลบต่อสโมสรหลังจากประสบการณ์ของพวกเขาเองในลอนดอนเหนือ แฟนบอลคนหนึ่งกล่าวเชิงประชดประชันว่า ฉันแน่ใจว่าวิลเลียมกำลังจะบอกว่าแฟนๆของอาร์เซนอลน่ารักแค่ไหน ในขณะที่คนทวีตว่า วิลเลียมยังคงเป็นคนที่น่าโกรธเคืองของอาร์เซนอลช่วยชัคตาร์และเชลซีที่นี่การเซ็นสัญญาที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของพวกเรา แต่เมื่อพิจารณาว่าเซอร์นาได้เล่นเคียงข้างกับทั้งวิลเลียนและเอดู เอดูอาโดกับชัคตาร์ในช่วงเวลาที่เขายังเป็นนักฟุตบอล ก็มีความเป็นไปได้มากกว่าที่ทั้งสามคนจะมาพูดคุยกันเพื่อถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ เชื่อกันว่าเจ้าหน้าที่ของทีมชัคตาร์รวมถึงเซอร์นาจะเข้าชมเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างเชลซีกับแมนซิตี้ เพราะทัพสิงห์บลูเองก็สนใจมูริกเช่นกัน มิเรอร์ฟุตบอลเปิดเผยว่าอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอครั้งที่สองสำหรับตัวมูริกแต่ตอนนี้เชลซีได้เปิดการเจรจาเกี่ยวกับกองหน้ารายนี้ซึ่งคาดว่าจะย้ายออกจากชัคตาร์ในเดือนนี้ มูริกทำไปแล้วสิบเอ็ดประตูจากสิบเก้านัดที่ลงเล่นให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งยูเครน รวมถึงสามประตูในแชมเปี้ยนส์ลีก เชื่อกันว่าดาวรุ่งรายนี้จะเลือกย้ายไปเล่นให้กับอาร์เซนอล ซึ่งตอนนี้นำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเหนืออันดับสองอยู่แปดคะแนน